บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม เตือนฉัน EP นี้ เรื่องราวของการ ทำอย่างไรเมื่อรู้ว่าถูกอิจฉาริษยา ขั้นตอนที่ 1 ให้เรานั้นกลับ ตัวกลับใจ และสำนึกว่าการที่ถูกอิจฉา อาจเกิดขึ้น จากความผิด บางประการซึ่งอาจเป็นบททดสอบจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้ 2. ให้มอบหมายต่ออัลลอฮฺ ตะวักกุล และให้กล่าวฮัสบุนัลลอฮุวะนิมัลวะกีล ความหมาย อัลลอฮ์ทรงเพียงพอสำหรับพวกเรา และทรง ดียิ่งในฐานะเป็นผู้ ช่วยเหลือ 3. ให้ขอความคุ้มครองจากอัลลอฮ์ อ่านอัลกุรอาน และกล่าวซิกรุลลอฮ์ให้มากๆ 4. วิงวอนต่ออัลลอฮ์ ให้ป้องกันและช่วยเหลือให้พ้นจากอันตรายของศัตรู และผู้อิจฉาริษยา 5. ให้ปฏิบัติซึ่งความยุติธรรม กับผู้อิจฉาและอย่าตอบแทนในสิ่งที่เป็นความผิด 6. พยายามปกปิดความโปรดปรานจากผู้อิจฉา ไม่ให้รู้ เพื่อลดความอิจฉาและระงับความแค้น 7. อัรรุกยะห์ หมายถึงการอ่านดุอาหรือบทป้องกันที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสอนไว้ เพื่อเป็นการหลีกพ้นจากอันตรายของผู้อิจฉาริษยา อาทิเช่น การอ่านสุเราะห์อัลฟะลัก การอ่าน สุเราะห์อันนาส และ การอ่าน สุเราะห์ ทั้งสาม นั่นก็คือสุเราะห์อัลฟะลัก และสุเราะห์อันนาส และที่สำคัญให้เราได้อ่าน บทป้องกันที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้สอนเราเอาไว้ นั่นก็คือ อะอูซุบิกะลิมาติลลาฮิตตามาต มินกุลลิชัยฏอน วะฮามะ วะมินกุลลิไอนิลลามะ ความหมาย ขอความคุ้มครองด้วยพระนามของอัลลอฮ์ให้พ้นจากชัยฏอนมารร้าย เชื้อโรคทุกอย่างและให้พ้นจากอันตรายของตาของผู้อิจฉาริษยา ดุอาบทนี้ควรให้ลูกหลานที่เกรงว่าอาจถูกอิจฉาเพื่อป้องกัน ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมักจะใช้ดุอาบทนี้ในการป้องกันให้กับหลานของท่านทั้งสองฮัสซันฮุ